ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ดาวรุ่งที่เชลซีไม่มอง สู่ตำนานร่างทองแห่งแอนฟิลด์โมซาลาห์ตอนเขามาที่นี่ใหม่ๆ ใครๆก็บอกว่าเขา overrate ตอนมาใหม่ๆ คนถามว่าลิเวอร์พูลซื้อมาได้ยังไงราคานี้ แต่นั่นคืออดีตที่แฟนบอลหงแดงแทบจะไม่มีใครจำได้แล้วล่ะครับ เพราะณตอนนี้เขาคือดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกแซงหน้าตำนานร็อบบี้ฟาวเลอร์ไปแล้ว เขาคือพ่อมดแห่งอียิปต์โมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่าลืมรับชมคลิปพิเศษ รวมฮิตจากตัวเทพฟุตบอล ที่ให้ดูกันยาวๆเป็นชั่วโมงกันไปเลย รับชมได้เฉพาะ YouTube ของตัวเทพฟุตบอลเท่านั้นนะครับ เพียงแค่คุณพิมพ์ว่าคลิปพิเศษ รวมฮิตจากตัวเทพฟุตบอล และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ชีวิตของผู้ชายที่ชื่อซาร่าไม่เคยง่ายครับ ที่บ้านเกิดของเขาอยู่ในเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่านากิตไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร ของเล่นอย่างเดียวที่หาได้ง่าย ๆ และเล่นกับเพื่อนๆได้นั่นคือลูกฟุตบอล เขาชื่นชอบฟุตบอลสุดหัวใจ มีไอดอลเป็นนักเตะยุโรปมากมายหลายคน ทั้งซินดินซีดาน หรือฟรานเชสโกตติ และฝันว่าวันหนึ่ง อยากจะไปยืนอยู่ตรงนั้นบ้าง ซาร่าในวัยเด็กเล่นกับทีมเยาวชนแถวบ้านครับ แต่วันหนึ่งก็มีแมวมองจากทีมอันโมคาลูน ทีมจากกรุงไคโรทาบทามให้เขาไปร่วมทีมเยาวชนที่นั่น ซาร่าคว้าโอกาสไว้ทันที การได้ไปเล่นกับทีมใหญ่ในเมืองหลวง คงไม่ได้ผ่านมาบ่อยๆ แต่ก็ลืมนึกไปว่ามันเดินทางลำบากแค่ไหนครับ เด็กอายุ 10 ต้นๆ ต้องเดินทางไปกลับบ้านกับสโมสรทุกวัน ระยะทางถ้าขับรถก็ 2 ชั่วโมงครึ่ง พอๆกับกรุงเทพไปหัวหินเลย แต่นี่เขาต้องนั่งรถไฟต่อรถบัสคิดดูนะครับว่าจะนานแค่ไหน แล้วต้องทำแบบนั้นทุกวัน นับถือจิตใจเด็กคนนี้จริงๆ ไม่รักฟุตบอลคงทำไม่ได้แน่ๆ ซาร่าเคยโดนจับเล่นแบ็กซ้ายมาก่อนครับ ด้วยความไม่ถนัดมันก็ผลงานไม่ดี แต่คนมันจะได้เกิดโค้ชเยาวชนเห็นว่าแบ็กซ้ายอะไรวะ วิ่งเติม ลากบอลเติมขึ้นมาหาโอกาสยิงทุกเกม เลยจับมันไปเล่นตัวรุกซะเลย ปรากฏว่าชีวิตเปลี่ยน ซาร่ากลายเป็นดาวซัลโวของลีกเยาวชนทันทีครับ จนขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 18 และติดทีมชาติตอนอายุ 19 วันหนึ่งครับ FC บาเซลจากสวิตที่จับตามองเขาอยู่ ขอจัดเกมอุ่นเครื่องกับอียิปต์ชุดเยาวชน เพื่อดูซาร่าโดยเฉพาะเกมนั้นเขาโชว์ฟอร์มโหด ยิงไปได้ 2 ประตู พาทีมชนะไป 4-3 จนบาเซิลทนไม่ไหวเซ็นสัญญาซาร่ามาร่วมทีม แต่ความกดดันก็ถาโถม เพราะเขาถูกแฟนบอลมองว่ามาแทนเซอร์ดานชากิลี่ และขณะที่ตอนนั้นเขาก็พูดภาษาต่างประเทศไม่ได้ มาอยู่ในดินแดนใหม่อีก แต่เขาก็มุ่งมั่นกับฟุตบอล จนกลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ในฤดูกาล 2013-2014 ซาร่าเล่นในแชมเปี้ยนลีกและฤดูกาลนั้นครับบาเซิลถูกจับให้อยู่กลุ่มเดียวกับเชลซี ซาร่าสร้างปาฏิหาริย์คว่ำเชลซีชุดโจเซ่มูรินโญ่ได้แบบไปกลับยิงได้ทั้ง2นัดจนเชลซีจะปล่อยให้เขาหลุดมือไม่ได้ ตลาดเดือนมกราคมเปิดมาเชลซีเซ็นสัญญาคว้าตัวซาร่ามาร่วมทีมในทันทีที่ 11 ล้านปอนด์แต่ก็มีรายงานว่าตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็อยากได้ซาร่าเช่นกัน แต่เชลซีเป็นฝ่ายเข้าป้ายไปก่อน แต่การเริ่มต้นในพรีเมียร์ลีกมันยากเหลือเกินครับซาร่าวัย 22 ปีแทบไม่ได้โอกาสลงสนามเท่าที่ควร ครึ่งซีซั่น 2013-2014 เขาได้เล่นเพียงแค่ 11 นัด ยิงไป 2 ประตูในทุกรายการ ช่วงท้ายซีซั่นคือซีซั่นที่ลิเวอร์พูลเกือบได้แชมป์ลีกแต่มาพลาดในเกมที่เจอกับเชลซีซึ่งซาลาห์ลงเป็นตัวจริงในวันนั้นด้วยนั่นคือการเหยียบแอนฟิลด์ครั้งแรกของเขาแม้จะมาเป็นคู่แข่งแม้วันนั้นลิเวอร์พูลจะแพ้แต่ซาลาห์ก็ต้องมนที่นั่นเข้าอย่างจังฤดูกาลถัดมากับเชลซีก็ไม่ดีเลยครับเขาแทบไม่ได้ลงเล่นครึ่งฤดูกาลลงไป 8 นัดนั่นทำให้เขาจำเป็นต้องขยับสุดท้ายก็ย้ายไปเล่นให้กับฟิออเรนติน่าด้วยสัญญายืมตัวที่นั่นเขาได้สร้างชื่อในแผ่นดินอิตาลีครึ่งฤดูกาลเขาลงสนาม 29 นัดยิงไป 9 ประตูสิ่งที่หลายคนอาจจะเสียดายคือถ้าซาลาห์ไม่ย้ายไปฟิออเขาจะได้แชมป์ลีกและแชมป์ลีกคัพกับเชลซีแต่ซาลาห์ไม่ใช่เขาไม่เสียดายครับเพราะหากอยู่ต่อไปเขาจะเป็นเพียงแค่ฟันเฟืองเล็กๆที่ไม่มีใครจดจำในการพาทีมเป็นแชมป์อยู่ดีจนฤดูกาลถัดมาครับเขาก็ได้รับโอกาสจากโรม่ายืมตัวเขาไปเล่นเต็มๆ1ซีซั่นผลงานของเขายอดเยี่ยมยิงให้โรม่าได้ถึง15 ประตูก่อนที่จะย้ายทีมเป็นการถาวรในฤดูกาลถัดมาด้วยราคาเพียง 15 ล้านยูโร 2 ฤดูกาลที่นั่นเขาได้เล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขขึ้นเขาได้เล่นแบบไม่กดดันได้เป็นตัวของตัวเองและที่สำคัญเขาได้เล่นเคียงข้างกับหนึ่งในไอดอลวัยเด็กของเขาอย่างฟรานเชสโก ตอตติความเร็วของเขากลายเป็นอาวุธสำคัญของโรม่าในการลุ้นแชมป์เขายิงในลีกไป 15 ลูกแต่น่าเสียดายที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันจบฤดูกาลพวกเขาพ่ายให้กับยูเวนตุสเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นฤดูกาล 2017-2018 เจอร์เก้นคล็อปให้บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลทุบกระปุกคว้าตัวซาร่ามาให้ได้ราคาไปจบที่ 43 ล้านปอนด์เป็นสถิติของสโมสรในเวลานั้นลิเวอร์พูลไม่เคยจ่ายค่าตัวใครแพงขนาดนี้มาก่อนคนตั้งคำถามกับกองหน้าที่ยิงในอิตาลีได้แค่ 15 ลูกเนี่ยนะเคยมาเล่นในอังกฤษกับเชลซีแล้วไปไม่รอดเนี่ยนะซื้อมาได้ยังไงกับราคาสถิติขนาดนี้ถูกมองว่าเก่งเกินความสามารถจริงๆหรือเปล่าแต่ก็เป็นคล็อปนี่เลยครับที่มั่นใจว่าซาร่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญกับแนวรุกของทีมอดีตคนที่เคยถูกเรียกว่าเป็นเมสซี่อียิปต์คนนี้จะเข้ากับระบบของเขาได้ซึ่งผลก็เห็นทันตาซาร่ายิงไป 44 ประตูในทุกรายการเป็นนักเตะที่ยิงให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลเปิดตัวมากที่สุดตลอดกาลการอยู่ในสีเสื้อลิเวอร์พูลไม่มีฤดูกาลไหนที่ซาร่ายิงได้ต่ำกว่า 20 ลูกเขาคว้าแชมป์ลีกให้กับลิเวอร์พูลได้หลังจากสโมสรต้องรอมาอย่างยาวนาน 30 ปีเขาพาทีมเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 ครั้งคว้ามาได้ 1 ครั้งได้แชมป์เอฟเอคัพลีกคัพสโมสรโลกเขาคว้ามาได้หมดกับหงส์แดงวันที่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ 7-0 ซาร่ายิง 2 ลูกเขากลายเป็นดาวซัลโวศึกแดงเดือดที่ 12 ประตูและเป็นดาวซัลโวสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกที่ 129 ลูกแซงหน้าร็อบบี้ฟาวเลอร์ที่ทำไว้ 128 ลูกไปแล้วโดยที่ฟาวเลอร์ใช้เวลา 11 ฤดูกาลแต่ซาร่าอยู่กับลิเวอร์พูลมาแค่ 6 ฤดูกาลเท่านั้นครับคนอาจจะบอกกันว่าเมื่อตอนที่เขาย้ายมาพรีเมียร์ลีกครั้งแรกกับเชลซีมันคือความล้มเหลวนั่นก็อาจใช่หากวัดจากผลงานแต่มันก็คือบทเรียนสำคัญให้ซาร่าได้เติบโตได้รู้ว่าฟุตบอลอังกฤษนั้นมันเป็นแบบไหน การได้กลับมาอีกครั้งกับลิเวอร์พูลมันจึงมีความหมายขึ้น มันกระตุ้นให้เขาอยากพิสูจน์ตัวเอง จนมีชื่อสลักไว้ในหัวใจของเหล่าเดอะค็อปในฐานะตำนานอย่างทุกวันนี้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ